ครับ สวัสดีครับ นี่ก็เป็นงานก่อกำแพงหินเรียงนะครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ดเดือนเก้านะครับ ก็อัปเดตให้ดูนะครับ ช่วงบ่ายสี่โมงเย็นนะครับ อันนี้ก็ ใกล้เลิกงานนะครับ ก็อัปเดตให้ดูนะครับ ก็วันนี้ก็ฝนตกช่วงบ่ายนะครับ แต่ก็ยังพอทำได้นะครับ อันนี้ก็เป็นหินขาวเทานะครับ อันนี้ก็เป็นที่ชักนอกนะครับ ก็อัปเดตให้ดูต่อเนื่องนะครับ อันนี้ก็ ซอยชัยพฤกษ์สองนะครับ เลยสนามกีฬาชัยพฤกษ์สองสนามกีฬาร่มมาประมาณห้าร้อยเมตรครับฝั่งขวามือนะครับ แล้วก็ก่อนถึงโรงเรียนวัดชักนอกนะครับฝั่งขวามือครับประมาณห้าร้อยเมตรนะครับ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนของการทำเสานะครับ ตอนนี้ก็เริ่มทำเสาแล้ว ครับก็อัปเดตให้ดูนะครับ เป็นเสาเล็กครับ คีบนอกคีบในนะครับ วันนี้หน้ากว้างที่สี่สิบเซนนะครับ ครับก็เน้นความสวยงามความแข็งแรงนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับวันนี้ ก็จะอัปเดตให้ดูกันเรื่อยๆนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามนะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด ห้า หนึ่ง ห้า นะครับ ช่างหนูพัทยานะครับ ยินดีคำปรึกษานะครับ เกี่ยวกับงานหินทุกรูปแบบนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นเสาใหญ่นะครับ คู่หน้าบ้านนะครับ จะมีสามต้นนะครับ คู่หน้าก็ฟัง ของความกว้างของประตูอยู่ที่ห้าเมตรนะครับ ประตูเล็กอยู่ที่เมตรห้าสิบนะครับกำแพงแถบนี้ก็จะสูงประมาณเมตรยี่สิบเซนนะครับ ความยาวที่ร้อยเมตรนะครับ อันนี้ ครับช่องว่างนี้ก็เป็น ช่องใส่ช่องเสานะครับ อันนี้ก็เริ่มขึ้นเสาขึ้นเป็นทรงมาแล้วนะครับ ก็ อัปเดตให้เห็นทุกวันนะครับ ความคืบหน้านะครับ โดยทีมงานช่างนุพัทยานะครับ เจ้าของบ้าน เน้นสวยงาม นะครับ แข็งแรงนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับวันนี้ ครับนึกถึงงานทำกำแพงหินครับนึกถึงช่างนุพัทยานะครับที่เบอร์โทรศูนย์แปดสาม ศูนย์ศูนย์ห้า แปดห้าหนึ่งห้านะครับ ครับอันนี้ก็จะติดกับถนนเลยนะครับ เส้น ชัยพฤกษ์สองนะครับเลยสนามกีฬา มาประมาณห้าร้อยเมตรนะครับก็ติดถนนติดข้างทางเลยนะครับ ถ้าอยากดูผลงานหรือชมผลงานก็ วิ่งมาดูได้เลยนะครับ ยินดีนะครับ สวัสดีครับ